สวัสดีครับ ผมไทเกอร์อีเลียตโตและนี่คือ YouTube Channel สำหรับเทรดเดอร์วันนี้ผมมาอัปเดตมุมมองทางด้านราคาของทองคำนะครับ ประจำวันที่ 8 มกราคม 2024 นะครับ โดยโครงสร้างใหญ่เรายังคงเหมือนเดิมนะครับ คืออยู่ในช่วงที่กำลังทำคลื่น 5 ที่เป็นคลื่น5 Super Cycle นะครับ แล้วก็ในโครงสร้างภายในเนี่ยมองว่ากำลังทำคลื่น3 cycle ตรงนี้นะครับ โดยที่เรามองว่าคลื่น3เนี่ยจะเป็นตัว correction flat นะครับ เพราะว่ามีการทำ A B C ขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วเรามองว่าตรงนี้มันคือ A ของ 3 นะครับ และณตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงที่กำลังทำคลื่น B ของคลื่น3นะครับ3 cycle นะครับ คลื่น B ตัวนี้นะ แล้วโครงสร้างภายในมันอีกนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็มองว่า A เนี่ยจบแล้วนะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพิจารณากันอยู่นะครับว่าคลื่น B เนี่ยมันจบตอนไหนนะครับ มันจะจบตรงนี้ไหม หรือมันจะไปจบไกลๆนู้นนะครับ สรุปตลาดเฉลยให้เราแล้วนะครับว่าคลื่น B เนี่ยมันจบตรงนี้นะครับ เพราะว่าณตอนนั้นเรามองว่ามีการทิ้งตัวลงมาเนี่ยอาจจะเป็นคลื่น 4 ของ B ครับ ในกรณีที่ B ยังไม่จบนะพูดผิดครับคลื่น 4 ของ C ตัวนี้นะ C เป็นเทรนนะครับ แต่ถ้ามันลงมาต่ำกว่าตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ ตอนนั้นเรามองเป็น 1 2 นะ ก็จะผิดโครงสร้างทันที สรุปว่าตลาดเฉลยแล้วนะครับ แล้วมันก็ลงมาต่ำกว่าจริง ๆ นะครับ นั่นทำให้เรามองว่าคลื่น B เนี่ยแทนที่จะมาจบตรงนี้มันจบตรงนี้แล้วนะครับ พอคลื่น B มันจบตรงนี้นั่นหมายความว่าเรากำลังทำคลื่น C นะครับของคลื่น B อยู่ ซึ่งคลื่น C เนี่ยควรจะเป็นตัวเทรนขาลงนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว motif ขาลงนะครับและไอตัวคลื่น C เนี่ยควรจะลงมาอยู่ที่ระดับราคา 1921 นะครับ เป็นขั้นต่ำเพราะว่ามันจะเป็น 61.8% ของคลื่น A ตรงนี้นะครับ โดยที่เรามองว่าตัวคลื่น3 cycle เนี่ยเป็นแฟลตนะครับ อันนี้ผมทวนให้เฉยทีนี้โครงสร้างภายในนะครับของตัวคลื่น C นะครับของตัวคลื่น B ของแฟลตนะครับไปถึงไหนแล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า 1 แรกนะครับของ C เนี่ยจบแล้ว 1 ในดีกรีนี้นะครับดีกรีสีส้มนี้นะครับ1 minor นะจบแล้ว แล้วกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าทำ2อยู่แล้ว2เนี่ยจบหรือยังนะครับ มันมี 2 ทางเลือกนะครับให้เรา ก็คือทางแรก 2 จบที่ A นี่เลยนะครับ ถ้า 2 จบที่ A เนี่ย2อาจจะเป็น correction flat นะครับ เอ้ย correction zigzag นะครับ แต่ถ้า 2 ไปจบที่ตรงนี้นะครับ ไกลๆไปหน่อย นั่นหมายความว่า 2 เนี่ยจะเป็น flat นะครับ ตรงนี้คือ A แรก แล้วก็ตรงนี้คือ B แล้วก็เดี๋ยวจะมีการวิ่งขึ้นไปเป็นเทรนนะครับ เพื่อทำขา C นะครับ สุดแล้วแต่นะครับ 2 เนี่ย ส่วนตัวผมแล้วนะครับ มันจะวิ่งลงมาได้นะครับ ในกรณีที่มันยังไม่จบนะครับ ถ้าเกิดเรามองเป็นแฟลตเนี่ย ผมคิดว่าไม่ควรจะเกินแถวแถว 2074 นะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ควรจะเกินนะครับ แต่ถ้าเรามองว่า 2 มันมาจบตรง A ตรงนี้ ตอนนี้มันก็ 61.8%เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็สวยนะครับ อัตราส่วนสวย สามารถวิ่งขึ้นเพื่อทำขึ้น 3 ใน degree minor นี่ได้แล้วนะครับ ดีกรีเดียวดีกรี1นะ ทีนี้ ถึง 2 จะจบตรงนี้หรือจบตรงนี้เนี่ยระยะทางมันใกล้ๆกันนะครับ เราก็สามารถวัดคลื่น 3 ได้คร่าวๆนะครับ ถ้าเรามองว่าคลื่น3เนี่ยเป็นคลื่นขยายปกตินะครับ ก็จะได้ว่า คลื่น3เนี่ยสามารถวิ่งได้มาถึงที่ระดับราคาประมาณ 1963 นะครับ วิ่งลงมาเลยนะ เป็นเทรนขาลงนะครับเนี่ยอันนี้คือเรามองว่าคลื่น3เนี่ยเป็นคลื่น3ขยายปกตินะครับ หลังจากนั้นพอจบคลื่น3ก็จะมีการวิ่งกลับเพื่อทำคลื่น4แต่ว่าคลื่น4เนี่ยห้ามแฉลบหัวหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเรามองเป็นเทรนนะ ก็คือห้ามเกิน 2024 และหลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาเพื่อทำคลื่น5นะครับ และคลื่น5ควรจะอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 2023 นะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ทีนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ การวิ่งลงมาทำขึ้น C ของคลื่น B ตัวเนี้ย ห้ามลงมาต่ำกว่าตัว 1809 นะครับ อันนี้โครงสร้างในขาที่ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะถ้าเกินโครงสร้างนี้เมื่อไหร่เราต้องวิเคราะห์โครงสร้างใหม่หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำ ผมจะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเรามองว่า กำลังทำเทรนขาลงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภาพใหญ่ก่อนนะ ผมมองว่ากำลังทำเทรนขาลง ซึ่งเป็นขา C ของตัว B ตัวนี้นะครับ โดยตอนนี้นะครับมีการทำคลื่น 1 ของขา C เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังพิจารณาอยู่ว่าทำคลื่น 2 เสร็จหรือยังนะครับคลื่น 2 ตัวนี้นะ ถ้าคลื่น 2 เสร็จตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีการ retest ลงมาเลยนะครับ อย่างน้อย 1966 เนี่ยควรจะลงมาถึงนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าคลื่น3เนี่ยเป็นคลื่นขยายปกติ นะครับ แต่ถ้าคลื่น 2 ยังไม่จบนะครับ ตรงนี้จะเป็นแฟลตหรือจะมีการวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อทำคลื่น C ให้จบนะครับ เป็นเทรนนะครับ พอจบปุ๊บ ก็จะมีการวิ่งลงมาเพื่อทำคลื่น3นะครับ และเหมือนเดิมครับ ระดับราคาใกล้ๆกันควรจะลงมาถึง 1960 นะครับ ถ้าเรามองว่าคลื่น3เป็นคลื่นขยายปกติ หลังจากนั้นก็จะมีการวิ่งกลับไปเพื่อทำคลื่น4และคลื่น4เนี่ยห้ามแฉลบหัวคลื่น1คือที่ระดับราคาประมาณ 2024 นะครับ ห้ามวิ่งไปถึงนะครับ พอจบ 4 แล้วก็ต้องวิ่งมาถึง 5 นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ตัว Impulse Wave ตัวคลื่น4เนี่ยต้องวิ่งมาที่ระดับราคา 1922 ให้ได้นะครับ ผมถึงจะมองว่าไอ้คลื่น3ที่เป็น Degree Cycle เนี่ยเป็นแฟลตจริงๆนะครับ และสุดท้ายนี้การวิ่งลงมาครั้งนี้นะครับ ห้ามเกินตัวนี้นะครับ ห้ามเกินตัวนี้พูดผิดครับ19 1801เนี่ยครับห้ามเกินถ้าเกินเมื่อไหร่เราต้องวิเคราะห์โครงสร้างใหญ่หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับราคาทองคำประจำวันที่ 8 มกราคม 2024 ครับ และนี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการศึกษา Elliott Wave และมาแสดงให้เพื่อนๆเห็นกันครับ สวัสดีครับ